เช้าตุดหลุดไป 2-3 ตัว ปลามันอยู่ตามซัง ลืมยังวะ อุ้ยแต่น้ำใส เอ้ย มันไม่ลืมแต่มันไม่เอา เนี่ยจิบน้ำ โดนบอกแล้ว ปลามันดันน้ำใส ต้องเอาจนได้อะตรงเนี้ย มานี่ อีกหนึ่งแต้มของผมก็เป็นเจ้าแอร์ไลน์เหมือนเดิมครับปลาที่นี่ผมยอมรับมันอุดมสมบูรณ์มากเลยนะ ใส่เข้าไปครับผมแอร์ไลน์เช้ากัดหลุดไป 2-3 ตัว โอเคครับผมไม่กี่ไม้ฝากไว้ด้วยครับเจ้าแอร์ไลน์ครับผม สุดยอดมากครับเดี๋ยวลองดูกันต่อ